UVB และแสงสีฟ้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สูตร Japan Standard สุดพรีเมียมจากญี่ปุ่น กันน้ำ กันเหงื่อ มีบำรุง ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส ด้วย White Active Extend แถมไม่ทำร้ายปะการัง ปราศจากสารเคมีซึ่งเป็นอันตราย ปลอดภัยต่อผิว เป็นมิตรต่อโลก ลองเลย
ทำงานหนักมาทั้งวันแต่พอถึงบ้านก็ลันลา เจอฝนตกรถเสียลูกค้าเท เซกลับบ้านมาก็ยังชิล
อยู่บ้านเนี้ยอะไรๆก็ดูเบาไปหมดละครับ เพราะได้ดอกเบี้ยสุดเบาจากสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์ของออมสินผ่อนสบายขึ้นด้วยอัตราดอกเบี้ยคงที่ปีแรก 1.990%ต่อปี วงเงินกู้สูงสุด 110%ผ่อนนาน 40 ปียื่นกู้ได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา
ลูกค้าตัวนี้จะเป็นนาฬิกามาใหม่นะคะ เป็นงานญี่ปุ่น
จำเป็นและชำระคืนบ่อยอัตราดอกเบี้ยแท้จริงตลอดอายุสัญญาอยู่ระหว่าง 4.787%ถึง 5.419%ต่อปี ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
อายุ 35 ค่ะ มีปัญหากลิ่นปากและเสียวฟัน กลุ้มใจมากๆเลยค่ะ
ไม่ต้องกังวลค่ะ แนะนำยาสีฟันที่คิดค้นโดยทันตแพทย์ดรวี กลิ่นเหงือกเสียว หลอดเดียวจบดรวี ยาสีฟันที่อุดมไปด้วยสมุนไพร 12 ชนิด กลิ่นมิ้นท์หอมเย็นสดชื่น จัดการเชื้อแบคทีเรียตัวร้ายแต่ส่งเสริมแบคทีเรียตัวดี ให้ฟันแข็งแรงขึ้น ปากสะอาดกลิ่นปากลดลง สามารถซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือ Line @ดรวียาสีฟันสมุนไพรดรวี ไม่ใช่แค่แนะนำโดยทันตแพทย์ แต่เราคิดค้นโดยทันตแพทย์
ส่องหุ้นเด็ดกับ ASL โดยสุเชษฐ์สุขแท้ และชโชติวงศ์เพชรไพศิษฐ์ สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน ปตทแข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน บริษัทยูสตาร์ประเทศไทยจำกัด เริ่มสวยชีวิตก็ไปได้สวย และยาสีฟันสมุนไพรดรวี กลิ่น เหงือก เสียว หลอดเดียวจบ
สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนครับ 10:33 น.นะครับวันนี้วันที่ 2 เดือนกันยายน พ.ศ. 2567 นะครับในแง่ของตัวตลาดหุ้นผมสุเชษฐ์ สุขแท้นะครับวันนี้ ขอมารายงานเกี่ยวกับตลาดทุนเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ในแง่ของตัว งาน research สักนิดก่อนนะครับงาน research นั้นออกงานมานะครับวันนี้งาน research นั้นว่าดัชนีตลาดหุ้นไทย นะครับจะมีจุดรับที่สำคัญ 1350 นะครับ1350 จุดต้านตัวบนนั้นวางตำแหน่งไว้ที่ระดับ 1371 นะครับ1371 350 ตัวหุ้นครับวันนี้ตัวหุ้นตัวแรกนั้นเป็นหุ้น BCP นะเป็นหุ้นบางจากในแง่ตัวบางจากนั้น แนวต้านให้ไว้ที่ระดับ40 บาท นะครับแนวรับนั้นให้ไว้ที่ระดับ35 บาทนะราคาปิดไปวันก่อนนั้นอยู่ที่ระดับ37 บาท 25 สตางค์นะไปปิดที่ระดับค่อนข้างสูงเป็นเพราะว่ามีข่าวเรื่องเกี่ยวกับ มีการเก็งกำไรเรื่องเกี่ยวกับการที่ มีข่าวว่าซาอุดิอาระเบียจะมา ซื้อหุ้นของตัวบางจากนะครับก็เลยทำให้ตัวหุ้น เป็นลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นมานะครับเช้านี้เองเนี่ยในตัวนะฮะเดี๋ยวผมขอดูไปพร้อมด้วยนะฮะเช้าที่เองเนี่ยในตัวของบางจากเองนะครับระดับราคาของตัวบางจากนั้น ยืนอยู่ที่ระดับราคาประมาณ 36 บาท 50 ตังค์นะครับก็เป็นจุดรับแรกนะครับจุดรับแรกนะครับ จุดรับต่อไป 35.50 นะครับตัวต่อไปครับเป็นหุ้นของตัวปูนใหญ่ นะครับในแง่ของตัวปูนใหญ่เนี่ยเป็นลักษณะของการ reverse กลับขึ้นมาจากระดับราคาข้างล่างครับระดับราคา200นะ198 บาทนะเป็นลักษณะ reverse กลับขึ้นมาแนวต้านอยู่ที่ระดับ240 บาทครับเช้านี้เองเนี่ยมายืนอยู่ที่ระดับราคา228 บาทจุดรับนั้น220 บาท24 บาท224 บาท220 บาทเป็นจุดรับที่สำคัญนะครับตัวต่อไปของตัวหุ้นคือ AWC ครับ AWC นะครับราคาหุ้นนะเช้านี้ใน AWC นะครับราคาปิดไปวันก่อน3บาท32 สตางค์ครับวันนี้เนี่ยราคายืนอยู่ที่3บาท30นะจุดรับที่สำคัญเนี่ย3บาท20นะครับแล้วก็แนวต้านนะครับเขาวางตำแหน่งไว้ที่3บาท50 สตางค์3บาท40 3บาท50ครับ AWC เป็นเรื่องของโรงแรมนะครับถ้าโรงแรมดีขึ้นท่องเที่ยวปลายปีเนี่ยจะดีขึ้นนะครับเพราะนั้น AWC ก็จะขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นครับตัวต่อไปเป็นหุ้นของตัววาหุ้นตัวนี้เด่นฮะ วันนี้ข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ลงตัววาค่อนข้างเยอะนะครับตัววา5บาท30ครับราคาปิดนะเช้านี้เองก็อยู่5บาท30นะครับ จุดต้านอยู่ที่ระดับ5บาท50กับ6บาทนะ5บาท50กับ6บาทนะครับจุดรับข้างล่างนั่น5บาทนะ5บาทเป็นจุดรับข้างล่างนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเข้าใจว่าจะเป็นตัวปอทนะครับตัวปอท จุดรับที่สำคัญของตัวปอทขณะนี้ราคายืนอยู่ที่33บาท50สตางค์ครับ จุดรับนั้นอยู่ที่ระดับ33บาทกับ32บาทนะครับจุดต้านอยู่ที่35บาทกับ36บาทครับนะเพราะฉะนั้นหุ้น ที่ปอทซื้อก็ได้นะครับใครมีอยู่ถือเตรียมขายนะครับใช้กลยุทธ์ถือเตรียมขายถ้าไม่มีไปเล่นตัวอื่นก็ได้นะครับเพราะมันใกล้ละวาดีกว่านะวาที่ระดับ5บาท30เนี่ย5บาท50 6บาทนะไปได้ถึง6บาทเลยนะครับตัวนี้น่าสนใจเป็นหุ้น5บาทนะตัวต่อไป AWC อาจจะซื้อในเดือนตุลาก็ได้นะในเดือนตุลาก็ได้เดือนนี้เดือนกันยาเดือนตุลาไปกันยาลองดูฮะตัวนี้ถ้า3บาทเนี่ยน่าสนใจนะครับแนวต้านอยู่ที่ระดับสักประมาณ4บาทถึง5บาทนะครับคล้ายๆเอราวัณ ตัวปูนใหญ่ครับขึ้นมาถึงระดับสูงสุดที่ทำ intensive value ไว้ได้ประมาณ250นะครับเพราะนั้นถ้าเล่นก็โอเคนะครับปูนใหญ่ก็โอเคตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายบางจากเป็นหุ้นที่ เมื่อก่อนนี้อยู่ 30 กว่าบาท ผมว่ามันอยู่ 40 บาท แล้วมันก็วิ่งมาได้ แต่ไม่รู้ข่าวเรื่องเกี่ยวกับ ผมไม่รู้ข่าวเรื่องเกี่ยวกับ inside ว่าซาอุจะมาซื้อหุ้นหรือไม่ซื้อหุ้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวนั้นเลยนะดูปัจจัยพื้นฐานดูความแข็งแรงของเขานะครับว่า 40 บาทเป็นแนวต้านนะครับก็โอเคนะ Intrinsic Value ทำได้ราคาตรงนั้น อันนี้คืองาน research นะครับที่ออกมาเอาละฮะไปดูกราฟไปดูตัวตลาดกันสักนิดหนึ่งดีกว่านะครับว่าตลาดนั้นมีเป็นอย่างไรบ้างสำหรับเช้านี้นะครับ ไปดูในแง่ของตัวตลาดของกราฟในด้านของตัวตลาดกันดีกว่านะครับไปได้แชร์หาหุ้น เป็นอย่างนี้ครับเพื่อนนักลงทุนครับช่วงนี้เนี่ยจะมีเรื่อง ท่านพอรู้เรื่องเกี่ยวกับ Fed Fund Rate แล้วครับว่าประกาศแล้วว่า 17-18 เนี่ยจะลดอัตราดอกเบี้ย เพียงแต่ว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยมากเท่าไหร่เท่านั้นเอง 0.25 เป็นที่เราทราบกันอยู่ แต่จะไปถึง 0.5 หรือเปล่าได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะนั้นเนี่ยในแง่ของตัวอัตราดอกเบี้ยมันจะกดทำให้ตัวราคาหุ้นมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงไป วันนี้มาดูหุ้นกันก่อนครับ ในแง่ของตัวเซ็ตก่อน อันนี้คือเซ็ตนะครับ ภาพของตัวเซ็ต นะครับ ภาพของตัวเซ็ตดูระดับ day นะฮะ ภาพเซ็ต นะครับ ภาพเซ็ตนะครับ ภาพเซ็ตเนี่ยท่านเห็นเนี่ยนะฮะตรงเนี้ย ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยตรงนี้ถ้ามันจะต้องอ่อนตัวขณะนี้มีเส้น moving average ตัวหนึ่งที่มารองรับเนี่ยคือประมาณ 1355 ดูซิว่า 1355 วันนี้จะเอาอยู่ไหม ถ้าเอาไม่อยู่มันมีตัวข้างล่างที่เป็นตัวของความสูงของ index 1330 นะครับ 1328 1332 ก็ประมาณ 1330 1332 อะไรตรงเนี้ยนะครับ หรือถ้าเป็น moving average ตรงนี้เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ระดับ 1350 1357 นะจะเป็น จุดรับของ index รอบนี้นะครับรอบแรกนะครับ 1355 1357 นะครับจะเป็นจุดรับของถ้าหลุดต่ำกว่า จริงแล้วไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น 1320 ฮะน่าจะเป็น 1320 นะครับ 1320 1328 นะครับน่าจะเป็นจุดรับใน index ของพารามิเตอร์กับของตัว moving average นะ short moving average นะครับในแง่ของ 25 วันนะน่าจะอยู่บริเวณเนี้ยที่ 1328 1321 ก็เป็น 1330 กับ 1320 จะเป็นจุดรับของ Index นะครับนี่คือตัว Index นะครับตัวต่อไปเราไปดูหุ้นกันครับ IVL นะครับ IVL นะเป็นหุ้นที่เรื่องของปิโตรเคมนะครับเรื่องของปิโตรเคมสายสัญญาณ IVL เนี่ยสิ่งที่ดีขึ้นคือตัว Slow Sto มันหักหัวขึ้นนะครับแล้วก็ป้าจะไปทดสอบรอบนี้เนี่ยบางควรจะไปทดสอบที่ระดับ ประมาณ 19บาท40นะ19บาท40จะเป็นตัวจุดทดสอบตัวแรกนะครับของ IVL นะครับถ้าใครต้องการซื้อหุ้น IVL เนี่ยนะครับซื้อที่ระดับราคา 18 บาท 20 สตางค์เนี่ยแนวต้านตัวต่อไปจะอยู่ที่ประมาณ 19บาท40นะครับ slow sto หักหัวขึ้นนะครับแล้วก็ slow sto อยู่ระดับที่ 41 เท่านั้นเองค่อนข้างต่ำนะค่อนข้างต่ำนะครับ ตัว earning per share ครั้งนี้ออกมาเนี่ยIVL ครั้งนี้ออก earning per share อ๋อนี่ฮะ ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับนี่สักนิดหนึ่งนะครับจะได้เห็น ผลการดำเนินงานนะครับ ติดลบอ๋อ IVL เขาติดลบนะผลการงานติดลบนะครับติดลบไป 3.96 หาไม่ได้นะครับ มีปิโตรเคมอยู่ 2 ตัวนะครับที่เล่นกันอยู่ในกระดานเนี่ยนะครับเป็นปิโตรเคมของ IVL กับอีกตัวหนึ่งเป็นตัว PTTGC นะ PTTGC นะครับปิโตรเคมอีกตัวหนึ่ง PTGC PTGC เนี่ยราคาหุ้นอยู่ 25 บาทนะครับ IVL เนี่ยราคาหุ้น ค่อนข้าง ยืนอยู่ระดับบนนะครับยืนอยู่ 18 บาท 20 ตังค์อยู่ข้างๆบนแต่ตัว PTGC เนี่ย25 บาท 25 ตังค์earning per share ของตัวนี้เพิ่งออกผลการงานมา 27 ตังค์นะ27 ตังค์นะครับ27 ตังค์27 ตังค์เนี่ยถ้าเราเอาครึ่งปี ได้27 ตังค์ทั้งปีให้บาทหนึ่งสมมุติว่าเป็นบาทหนึ่งนะเล่นด้วย PE 14 เท่า14 เท่าเองเหรอ เดี๋ยวขอดู PTGC นิดนึงนะฮะ PTTGC ขีดด้วย PE นะครับขีดด้วย PE ฮะนะ โอ้โห ได้27 เท่าฮะ ถ้าไป14 เท่าคือตรงปัจจุบันมันต่ำมากฮะถ้าไปกลางๆคือ27 เท่า27 เท่าบาทหนึ่งก็27 บาทนะเพราะนั้น PTTGC เนี่ยนะราคาตอนนี้น่าจะไปอยู่ที่ระดับ27 บาทถึง30 บาทถ้าแนวต้าน30 บาทโอเค แต่ IVL เนี่ยเนื่องจาก IVL มันเล็กกว่าตัวของ GC IVL ขึ้นไปก็20 บาทเพราะนั้นในความเห็นผมเนี่ย ถ้ารักปิโตรเคม เอางี้ดีไหมครับเพื่อนนักลงทุนครับผมใช้กลยุทธ์ใหม่ ผมใช้กลยุทธ์ว่าเอา IVL เนี่ยครึ่งหนึ่งของ IVL ออกแล้วไปซื้อ GC แทน อาจจะเอาออก500หุ้นอาจจะเก็บPTGC ได้แค่400หุ้น นะฮะแล้วก็ถือ GC กับ IVL ไปพร้อมกันเหมือนกับถือ IVL ไปตัวเดียวอะนะฮะแต่ไปพร้อมกัน ผมว่าเวลามันกลับเนี่ย IVL ขึ้นไปได้มากที่สุดก็25 บาท แต่ GC เนี่ยขึ้นไปได้มากที่สุดเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะนี่เป็นเอาเป็น week แล้วกันนะฮะเป็น week แล้วกัน นะครับถ้าเป็น IVL เนี่ยขึ้นไปสูงสุด25 บาทตรงเนี้ยนะ30 บาทอ่ะ25 บาท30 บาทเอาตรงนี้เลยนะฮะผมจับด้วย25 บาทตรงนี้แล้วกันแต่ถ้าเป็น PTTGC เนี่ยณเวลาเดียวกัน Reverse กลับเนี่ยตัวนี้จะได้อยู่ถึงระดับ 40 บาท 38 บาท 39 บาท 40 บาท 25 บาทไป 40 บาท ได้เท่าตัว IVL ได้เท่าตัวไหม IVL จาก 18 บาทไปได้แค่ 50% เอง ได้ 25 บาทเอง เพราะนั้น GC ได้เปรียบกว่า IVL เพราะนั้นแต่อย่าเชื่อผมหมด อาจ คือผมในแง่ของเชิงกลยุทธ์เนี่ยผมว่า GC มันแข็งแรงกว่า Earning per share มันเป็นบวก แต่ IVL Earning per share เป็นลบ เพราะนั้น Earning per share เป็นลบต้อง 3 บาทเนี่ยปีนี้ทั้งปี IVL อาจจะทำไม่ได้มาก นะพอทำไม่ได้มากเนี่ยมันจะดีดกลับขึ้นไป เนื่องจากมันเป็นติดลบอ่ะมันต้องไปล้างติดลบให้ออกให้หมด แต่ตัว PTTGC เนี่ยนะครับ PTTGC เนี่ยมันเป็นบวกแล้วเป็น27 27 ตังค์ ผมไม่ให้มันเยอะนะ27 ตังค์ก็ให้มันบาทหนึ่งนะถ้าบาทหนึ่งก็เนี่ยประมาณ 35 บาท 40 บาทนี่แหละนะ PE เล่น 35 เท่านะก็นะฮะเพราะนั้นผมว่า GC น่าสนใจมากกว่า IVL แต่ก็ บางคนรัก IVL อยู่นะก็โอเคอะ KBank ครับตัวต่อไป <laughs> KBank 141 บาท ก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะฮะเนี่ยฮะถ้าดูจากวีคเนี่ยขึ้นมาเต็มที่อยู่ที่145 บาท ก็เป็นไปตามเป้าหมาย 145 บาท 150 บาท 155 บาท เดี๋ยวดูราคาสูงสุดได้อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย145 บาทเอง <laughs> ยังไม่สามารถไป 155 บาท 150 บาทได้ ข้อเสีย ของ KBank นะขณะนี้ใครดูไลฟ์สดเนี่ยนะครับข้อเสียของ KBank เนี่ยคือกำลังจะหักหัวลงในระดับ week ไหนดูระดับ day หน่อย นะดูระดับ day หน่อยนะครับระดับ day หักหัวลงแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเชิงกลยุทธ์เป็นเชิงกลยุทธ์นะฮะนี่เชิงกลยุทธ์นะฮะ ในแง่ของearning per share ได้ 10 บาทนะได้ 10 บาท 10 บาทกว่าๆ10 บาทเท่าไหร่เนี่ยขอดูอีกนิดนึงได้ อันนี้ไปกินพื้นที่เขา10 บาทเท่าไหร่เนี่ยขอขยับเลยนะ10 บาท 87 สตางค์ ผมจะให้เป็น 11 บาทได้ไหม11 บาท 11 บาทเอา 10 บาทเนี่ย10 บาท 50 แล้วกันอ่ะ นะใกล้เคียงหน่อย10 บาท 50 ได้ 20 บาทได้ 21 บาท 21 บาทเล่นด้วย PE 7 เท่า 21 บาท 717 72 14 147 บาท 150 บาทเต็มที่นะตัว KBank ที่ระดับราคาเพราะนั้นราคาหุ้น145 บาทเป็นราคาเต็มเขาละหาจุดรับเอาฮะ จุดรับแน่นอนฮะจุดปลอดภัยเนี่ยดูจาก135 บาทเป็นจุดปลอดภัยฮะนะเพราะตัว KBank 135 บาทเป็นจุดปลอดภัยผมว่าน่าสนใจนะน่าสนใจ ในแง่จุดรับที่135 บาทนะครับ AWC ครับเป็นหุ้นตัวเล็ก ตัวนี้เนี่ยearning per share ของเขาได้9ตังค์9ตังค์ ถ้าทั้งปี นี่ครึ่งปีได้9ตังค์ได้20ตังค์อ่ะ20ตังค์เล่นด้วย PE 20 เท่า 20คูณ20ได้4บาท ราคาเป้าหมาย4บาทฮะเพราะนั้นจาก3บาท50ถึง4บาทเนี่ยเป็นราคาเป้าหมาย AWC ครับนะครับนี่ตามดูกันชัดๆนะฮะเนี่ยผมไม่ได้มีอะไรเลยไม่ได้เกเรอะไร9ตังค์นี่คือครึ่งปี ถ้าทั้งปีก็18ตังค์ผมให้20ตังค์20ตังค์เพื่อไปคูณกับ4บาท เพื่อไปคูณกับ20เท่าเนี้ยนะ ถ้าเป็น เท่าไหร่นะ18ตังค์18ตังค์เอาเดี๋ยวผมเอาเครื่องคิดเลขก่อนแล้วฮะ ขอยืมเครื่องคิดเลขมาคูณก่อน นะครับ ไม่ทันนะครับก็โอเคนะฮะ เพราะนั้นราคาหุ้น แหมหาเครื่องคิดเลขหายากซะด้วย นะ ใครมีเครื่องคิดเลขก็เอา18ตังค์คูณกับ18ตังค์ไปแล้วกันนะ ก็จบไปละนะ18ตังค์ผมยังหาเครื่องคิดเลขไม่ได้เลยได้ละจุด18นะฮะจุด18นะครับจุด18ตัวนี้นะครับเอาจุด18คูณด้วยจุด18แล้วกันนะฮะจุด18คูณด้วย PE 18 เท่านะ18 เท่าได้ประมาณ3บาท50ตังค์ฮะ นะเพราะตอนนี้อยู่ที่3บาท30เนี่ยนะฮะไป3บาท50นะฮะยังไง3บาท50ต้องเจอละ EA ครับ ไปดู EA กัน EA ออกผลการงานมางวดนี้เนี่ย ไม่ค่อยดีนะครับอ่อนตัวนะครับ EA นั้นอ่อนตัวมาเล่นที่ EA นะฮะ EA อ๋อได้39ตังค์ ได้39ตังค์ฮะ39ตังค์ครึ่งปีได้39ตังค์ ทั้งปีเอา39ตังค์คูณ2เลยต้องใช้เครื่องคิดเลขเลย39คูณ2 40ตังค์ได้80ตังค์ ได้เอา80ตังค์นะฮะให้เขา80ตังค์แล้วกันคูณด้วย PE 5เท่า คูณ5เท่านะ เขาจะได้โอ้โห ได้4บาทเท่านั้นเองนะได้4บาทเท่านั้นเองนะก็โอเคฮะตอนนี้ราคา6บาท50ละนะครับพี่เทพครับ นะสายสัญญาณของ EA ในระดับ Day เป็นลักษณะอ่อนตัวนะครับจุดรับที่สำคัญประมาณ5บาท50นะครับตัวต่อไปเป็นตัวพี่เทพ PTTEP PTTEP นะครับ PTEP PTEP โอ้ย140 บาทต่ำมากน่าซื้อ น่าซื้อ140 บาทเนี่ยน่าซื้อ นะครับพี่เทพนั้นราคา earning per share ได้10 บาทครับ10บาท50 10บาท50อีกละ10บาท50สองอันได้20ได้21บาท21บาทคูณด้วย PE ทั้งหมด7เท่า นะ 7.5 เท่านะได้ทั้งหมด157บาทครับ 155 บาทครับพี่เทพยังไง155 บาท140 บาทซื้อเถอะครับนะครับใครที่ดูอยู่เนี่ยท่านเอาเนี่ยฮะ earning per share 10 บาท 75เนี่ยนะครับเอา10 บาท 75 ครึ่งปีเนี่ยนะฮะ75 คูณด้วย 2 คือทั้งปีได้ประมาณ21 บาท 50 21 บาท 50 คูณด้วย 7.11 เท่านะได้152 บาท153 บาทยังไงก็153 บาทครับตอนนี้มันราคา105 140 เองฮะ เป้าหมายเนี่ย150 บาทอ่ะเอาไป10 บาทก่อนก็ได้ เอา 10% ก็ได้14 บาทอันนี้ได้ประมาณ 7% 8% นะครับเพราะนั้นตัวของ พี่เทพน่าสนใจนะครับน่าสนใจตัวต่อไปเดลต้าโอ้โห เพราะเจ้าพระคุณเดลต้านี่จริงๆเลยจริงๆนะ เขาบอกว่าชิปโลก จะได้รับความนิยม cloud นะพูดถึง cloud นะพูดถึงข่าวคำว่าอาจจะอะไรนะ มีบริษัทหนึ่ง จะมาทำ cloud ในบ้านเราแล้วก็ใหญ่โตมากนะครับ Microsoft ใช่ไหมผมจำอย่างนั้นได้อ่านข่าวเหมือนกันนะอ่านข่าวตัวเดียวกันนั่นแหละมีเดลต้ามีอะไรนะมีกัฟ ไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับมี Advance มี True นะครับมีเดลต้าตัวหนึ่งละนะเพราะฉะนั้นราคาหุ้นเดลต้าที่ระดับราคา107 บาทราคาสูงสุดของเดลต้าเนี่ยถ้าเป็นระดับ day เห็นระดับ110 บาท แต่ถ้าเป็น week เราจะเห็นราคา120 บาทครับ120 บาทคือราคาตรงนี้ฮะราคาตรงนี้120 บาท นะครับเนี่ยฮะเรา120 บาทครับเพราะฉะนั้น <laughs> แต่ไม่ให้ซื้อไม่ ราคา110 บาทนี่ยอมแพ้ไม่ให้ซื้อผมให้ซื้อราคาต่ำกว่า100อ่ะ นี่ขยับขึ้นมาแล้วนะฮะเมื่อก่อนนี้คุยถึง80 บาทคุยถึง90 บาทนี่ให้100ละ ให้มาลงมา100ก่อนหรือต่ำกว่า100ก่อน นะตรงนี้อย่าซื้อเลยฮะโหน จะไป120 บาทมันคงไปแต่คงใช้ระยะเวลายาวนานนะเดี๋ยวกลัวมีเรื่องแต่ไม่น่ามีเรื่องอะไรละอัตราดอกเบี้ยก็ลงรัฐบาลใหม่ก็มาผู้นำทางด้านเศรษฐกิจผู้นำทางด้านการลงทุน รัฐบาลก็คุณนุ้งนิ้งก็มาดูแลเรื่องเศรษฐกิจโดยเฉพาะ นะฮะก็โอเคฮะมีที่ปรึกษาหลายท่านที่เข้ามาช่วยคุยนะฮะก็โอเคนะแต่ก็โอเคเผื่อเหลือเผื่อขาดแล้วกันนะฮะ อยากซื้อ107 บาทเหรอ 25% ละ จริงๆไม่อยากให้ซื้อเลย107 บาทมันแพงแต่มันไม่ยอมลงอ่ะนะโอเค BDMS ดีกว่านะไปดู BDMS ดีกว่านะสนุกดีกว่า BDMS เนี่ยราคา28 บาท 25แล้วเหรอ หุ้นตัวนี้แสบจริง พออยู่25 บาท25 บาท 50 26 บาทก็โอ้โหย่ำเป็นเดือน ย่ำเป็นอาทิตย์เนี่ยตรงเนี้ยย่ำเป็นอาทิตย์ย่ำเป็นเดือนเลยเก็บของย่ำเป็นเดือนเลยเนี่ยตรงเนี้ยตอนนี้ขึ้นมา28 บาท 25แนวต้านครับ29 บาท 50ถึง30 บาทครับแนวต้านอยู่ตรงเนี้ย นะครับจำคำพูดของผมไม่ดีนะแนวต้านอยู่ตรงเนี้ยไม่ไปอะไม่เกินเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่า earning per share ครับได้4 47 ตังค์50 ตังค์ได้บาทหนึ่งบาทหนึ่งเล่นด้วย PE 29 เท่าก็29 บาทจะแค่นั้นเองอะนะอันนี้ได้28 บาทอันนี้นี่ได้47 ตังค์นะฮะ47 ตังค์เนี่ยผมเอาให้เป็น 50 ตังค์จะได้ง่าย50 ตังค์คูณ2ก็ได้บาทหนึ่ง บาทหนึ่งคูณด้วย PE 28.92 เท่าก็29 เท่าก็29 บาท ไม่งั้นก็ได้เป็น28 บาท 50 ตังค์ฮะ 28 บาท 50 ตังค์กับ29 บาทนะครับแนวต้านของ BDMS ครับ GPSC Earning per share GPSC เนี่ยเขาบอกว่าแย่แต่ผมมองคนละด้านกับเขานะอันเนี้ยได้80 ตังค์ท่านดูอันนี้80 ตังค์81 ตังค์ผมให้80 ตังค์เป็นบาท 60 บาท 60 คูณด้วย PE 24 เท่า เดี๋ยวขอดู PE 38 บาท 50เลย นะได้38 บาท 50 40 บาทก็คุมไปละ25 บาท25 เท่าคูณด้วย อะไรนะบาท 60 40 บาทราคายืนอยู่40 บาทราคาเขาคูณยืนอยู่40 บาทแท้ GPSC นะครับเพราะว่า earning per share เขาได้80 ตังค์80 ตังค์ได้บาท 60 บาท 60 คูณด้วย PE 24 บาทจุด8 25 เท่าเดียวนะฮะได้40 บาทโอเคราคา40 บาทเต็ม แบงก์กรุงเทพครับ แบงก์กรุงเทพนะครับearning per share 11 บาท 70ครับเพราะนั้นได้ประมาณ11 บาท 50 11 บาท 50เป็น22 บาท23 บาท23 บาทครับคูณด้วย PE นี่6เท่านะฮะ 6.5 เท่านะเขาจะได้ราคา149 บาท 50 ตังค์ฮะ เขาจะได้149 บาท 50 ตังค์ครับเพราะนั้นแบงก์กรุงเทพน่าซื้อมาก น่าซื้อมากเลยอ่ะ139 บาทนะ139 บาทน่าซื้อนะครับน่าซื้อนะครับไทยพาณิชย์ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ108 บาท120 บาทที่2ราคาครับ OSP ผมอยากดู OSP นี่ 10:55 แล้วนะฮะ OSP วันนี้เราทำงานกันเพื่อหาหุ้นให้ซื้อให้ได้earning per share อยู่ที่48 ตังค์48 ตังค์ก็50 ตังค์ก็ได้บาทหนึ่ง บาทหนึ่งคูณด้วย PE 26 เท่าได้26 บาท26 บาทครับยังไงไงก็26 บาทถ้าเอาตรงๆเลยจุด48คูณ2นะครับได้96ตังคูณด้วย PE เอาแค่26 เท่านะฮะได้24 บาท96 ตังครับงาน24 บาทได้แน่ๆนะตามสูตรตอนนี้นะฮะสูตร PE ratio นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิวผลตอบแทนต้อง 7% นะโอ้โหเยอะนะ OSP เนี่ย21บาท50 21บาท30น่าซื้อเอ๊ะเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่า จ่ายเงินปันผลมั้งนะราคาถึงได้ลงมา XD หรือเปล่าเนี่ยนะผมขอดูก่อนนะ ไม่รู้ว่าเขา XD หรือเปล่านะ Dividend per share ของเขาได้30 ตังค์30 ตังค์ก็นะฮะเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะจุด3หารด้วย21นะได้ 7% นะได้ 7% ยิวได้ 7% นะ 7% ถูกต้องละนะ 7% 7.37 นะได้ นะได้ประมาณ 7% ก็ผลตอบแทนถ้า dividend ก็โอเคฮะปูนใหญ่ฮะ ก็โอเคนะฮะ กรุงไทย ผมขอดูกรุงไทยหน่อยเด้ KTB ฮะกรุงไทยแบงค์ นะครับ 10:57 นาทีแล้วผมลาด้วยกรุงไทยแล้วกันนะ18บาท30ครับ earning per share เขาได้79ตังค์ จุด79คูณ2นะได้5บาท80คูณด้วย PE 6.8 เท่า 6.5 เท่าพอได้10ฮะ พูดไปเล่นไปนะเดี๋ยวเอาใหม่ขออีกทีฮะจุด79จุด79คูณ2ได้บาท58คูณด้วย PE 6 เท่า บาท19 บาทฮะ19 บาทนะครับโอเคครับ 10:57 58 นาทีแล้วก็ใจเย็นนิดนะหุ้นเด่นวันนี้สำหรับผมหุ้นเด่นวันนี้นะผมพอพูดถึงIVL แล้ว PTTGC เด่นกว่าครับ BDMS ครับ ตัว OSP ครับตัว OSP นะครับแบงก์เทพครับ นะครับแบงก์เทพ นะครับแล้วก็ กราฟเต็มครับ แค่นี้ฮะนะมี PTTGC AWC ใช้ได้ AWC นะครับ BDMS ครับ OSP ครับ กรุงไทยนะครับกรุงไทย นะครับโอเคครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับดูที่ว่าตลาดนั้นจะปิด ไปที่ SET Index ที่ระดับ 1,365 ถึง 1,370 ได้หรือเปล่าวันนี้ลาครับสวัสดีครับ